You try, you try,
Today,
you try,
Absolutely. Take it easy.
Today, I try, do it try. Today, try,
You
do it try.
try. Ready, my mistake with I type you may rise with page for and you voice keep tight my my fortune cry.
จะดีแค่ไหนถ้าคุณกับรถจะเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างแท้จริง สู่การเริ่มต้นของมิตรภาพบทใหม่ ที่เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณด้วยความเข้าใจ จากความใส่ใจของ Honda ที่ตั้งใจจะมอบความพิเศษสุดให้ลูกค้าทุกท่าน HondaLink จึงได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นระบบที่คอยเชื่อมโยงระหว่าง Honda รถและผู้ใช้รถทุกท่าน ให้ประสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ด้วยแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ผู้ใช้เข้าถึงข้อมูลที่สำคัญของรถได้ ทุกเวลาบนสมาร์ทโฟน พร้อมบริการเพื่ออำนวยความสะดวกตลอดการเดินทาง ซึ่งถือได้ว่าเป็นมิติใหม่ของมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและรถ HondaLink แอปพลิเคชันล่าสุดจาก Honda ที่จะทำให้คุณกับเพื่อนคู่ใจเข้าใจกันมากขึ้น เมื่อคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน สิ่งแรกที่คุณจะพบคือรถในรูปแบบ Virtual Graphic แต่ละคันสามารถเลือกรุ่นและสีให้ตรงกับรถที่คุณใช้อยู่จริง หรือจะเลือกเป็นรูปถ่ายก็ได้ ซึ่งที่พิเศษก็คือ คุณสามารถตั้งชื่อให้รถได้ตามต้องการ แถมยังเก็บบันทึกข้อมูลของรถได้มากกว่าหนึ่งคัน และเมื่อเสร็จเรียบร้อย ก็เริ่มต้นอัปเดตข้อมูลของเพื่อนคู่ใจคุณได้เลย กราฟิกต่างๆ ในแอปพลิเคชัน จะช่วยให้การอัปเดตข้อมูลเป็นไปอย่างสะดวก อาทิ การเติมน้ำมัน มาตรวัดระยะทาง โดยข้อมูลของรถจะถูกแสดงผลให้เข้าใจง่าย เช่น อัตราการใช้น้ำมัน ที่จะเป็นการเตือนให้คุณควบคุมการใช้น้ำมันให้เหมาะสม และระยะทางทั้งหมดที่คุณขับไป รวมถึงกำหนดเวลาต่างๆ ที่ต้องนำรถไปตรวจเช็ค โดยคุณสามารถทำการอัปเดตข้อมูลได้ เพียงคลิกเข้าไปในตารางข้อมูลที่ต้องการเปลี่ยนแปลง เช่น หากคุณได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้ว ก็สามารถเข้าไปอัปเดตในช่องน้ำมันเครื่องได้เลย HondaLink ยังทำหน้าที่เป็นระบบนำทาง Navigation ให้คุณค้นหาสถานที่ที่จะไปได้ง่ายๆ เพียงพิมพ์ชื่อที่ต้องการ รวมทั้งสามารถเชื่อมต่อกับ Display Audio ในรถ พร้อมระบบนำทางด้วยเสียง
อีกสามร้อย
กับฟังก์ชัน Lane Info ซึ่งสามารถแสดงเลนที่ถูกต้องให้คุณได้
เมตรเลี้ยวซ้าย
และระบุได้ด้วยว่าสถานที่นั้นๆ อยู่ในหมวดหมู่ใด แล้วแชร์ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ด้วย เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินบนท้องถนน ก็สามารถขอความช่วยเหลือได้อย่างง่ายดายด้วยฟังก์ชัน Roadside Assistance และคุณยังจะไม่พลาดทุกกำหนดการสำคัญด้วยบริการแจ้งเตือนส่วนตัว เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดในการใช้งาน เมนูต่างๆ จึงถูกออกแบบมาให้สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมาะสมตามที่ผู้ใช้ต้องการ โดยทุกฟังก์ชันล้วนถูกออกแบบมาให้เข้าถึงง่าย และเป็นมิตรกับผู้ใช้ ด้วยคุณสมบัติต่างๆ ทั้งหมดนี้จะทำให้การใช้รถของคุณเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ เปลี่ยนทุกการเดินทางกับเพื่อนคู่ใจคันนี้ให้สนุกมากกว่าที่เคย ในอนาคตอันใกล้ เรายังมุ่งมั่นที่จะผลักดันระบบของ HondaLink ให้เชื่อมต่อกับรถยนต์ Honda ทุกคัน ทำให้เราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ จากรถ เข้าสู่แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้โดยตรง และสิ่งที่จะตามมาเมื่อมีปริมาณผู้ใช้แอปพลิเคชันนี้มากพอ คือภาพความเคลื่อนไหวของสภาพจราจร และข้อมูลอื่นๆ อีกมากมายในแบบ Real Time อันจะช่วยอำนวยความสะดวกอย่างมาก เช่น ในกรณีที่เกิดน้ำท่วม เส้นทางจราจรบางส่วนถูกตัดขาด ข้อมูลที่ได้จากแอปพลิเคชันนี้ จะถูกประมวลผลเป็นรายงานเส้นทางจราจรที่ใช้การได้ ซึ่งทั้งหมดนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากมายต่อสังคม และนี่คือ HondaLink แอปพลิเคชันใหม่จาก Honda ที่จะช่วยต่อยอดความสุขของคุณและทุกๆ คน